ปีมะเส็งงูเล็ก ชายหญิงใดเกิดปีมะเส็ง ธาตุไฟ ชันสาม เป็นมนุษย์ผู้ชาย มิ่งขวัญ สิงอยู่ที่ต้นโพธิ์หรือต้นรัง อุปนิสัย สุภาพ และมั่นใจ นิสัยของคนปีงูนั้น นอกจากจะมีอารมณ์ขัน เชื่อเรื่องความประทับใจรักแรกเห็น ชอบเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุยเก่ง และชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็ขี้เบื่อ มุ่งมั่น อดทน สุขุม ถ้าใครแรงใส่ก็จะโต้ตอบ เอาคืนได้ทันที เป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษา แต่ไม่ชอบฟังข้อเสนอแนะของคนอื่น เวลามีสถานการณ์คับขัน คุณดูเหมือนเป็นคนอวดดี และเห็นแก่ตัว แต่พอทุกอย่างคลี่คลาย ก็จะกลายเป็นคนสงบนิ่ง มีสัมผัสที่หกในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ถ้าคุณไปยืมเงินคนเกิดปีมะเส็ง จะพบว่าคนเกิดปีมะเส็งนั้นเขี้ยวน่าดู แม้ว่าท้ายที่สุดจะยอมให้คุณยืมเงินแต่โดยดีก็ตาม คุณมีความสุขที่สุดหากได้พูดคุยโต้เถียงหาเหตุผลและมุมมองใหม่ๆ มีเสน่ห์ที่ลึกลับ ดึงดูดผู้คนให้อยากเข้าใกล้ ในสายตาของเพื่อนฝูง คุณดูเป็นคนน่าเชื่อถือศรัทธา ความสัมพันธ์จึงยั่งยืนยาวนาน คนเกิดปีมะเส็งนั้น มีเสน่ห์ เป็นที่รักของผู้คน และดึงดูดใจ แต่คนเกิดปีงูก็ไม่ค่อยส่งเสียงดัง หรือพยายามพูดหาคำหวานๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้อื่น เพราะชาวปีงูนั้นไม่เคยนินทาว่าร้ายใคร และมีมารยาทที่ดี คนเกิดปีมะเส็งนั้น มีโชคเสมอ และไม่เคยขาดเงิน เคล็ดลับของคนเกิดปีงูคือ พยายามหางานที่ไม่เสี่ยง และไม่หนักมากนัก เนื่องจากคนเกิดปีนี้มีนิสัยเกียจคร้านเป็นทุนอยู่แล้ว คนเกิดปีมะเส็งเป็นคนช่างคิด ฉลาด และล้ำลึก นอกจากนั้นยังเป็นคนมุ่งมั่น ไม่ทิ้งอะไรไปกลางคัน คนเกิดปีมะเส็งเชื่อเรื่องความประทับใจแรก คนเกิดปีมะเส็งหากยอมช่วยเหลือใครแล้ว หลังจากนั้นเขาหรือเธอจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคนคนนั้น จนน่าตกใจเลยทีเดียว ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของคนเกิดปีนี้คือ โกหกเก่ง ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แล้วก็เอาตัวรอดได้ทุกครั้ง คนเกิดปีมะเส็งนั้นชอบหว่านเสน่ห์ ด้วยความเจ้าเสน่ห์นี้ ทำให้ใครต่อใครพากันหลงรักปีมะเส็งอย่างหัวปักหัวปำ เมื่ออยู่ในห้วงรัก หนุ่มปีมะเส็งจะโรแมนติกและเจ้าเล่ห์ เจ้าเสน่ห์ นอกจากนี้ยังมีอารมณ์ขันเหลือเฟือ ส่วนสาวมะเส็งนั้นก็จะสวยหวานและประสบผลสำเร็จในชีวิต อย่างไรก็ตามหากใครได้สมรักสมรสกับชาวปีมะเส็ง เตรียมถูกงูรัดแบบถาวรได้เลย เพราะคนปีมะเส็งนั้นขี้หึงขี้หวงมาก และจะหวงยาวไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะหมดรักไปเนิ่นนานแล้วก็ตาม สิ่งที่ชาวมะเส็งเกลียดมากที่สุดคือการถูกปฏิเสธด้วย คนเกิดปีมะเส็งนั้นคาดหวังว่าตนเองจะได้รับต้อนรับและยอมรับจากทุกคนที่ตนเองติดต่อด้วย เพื่อให้ตนเองรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยเสมอ ท่านที่เกิดปีมะเส็งนั้น มักเป็นคนเอาการเอางาน รักตนสงวนตัว เย่อหยิ่งจองหอง ภูมิใจว่าตนเองโดดเด่นในทางผิดๆ มักมีมานะทิฐิ ใจน้อย โกรธง่ายหายเร็ว มักชอบอยู่สงบ ตามสภาพบ้านนอกชนบท พูดจาไม่ระวังปาก มักมีศัตรู หากมีความรู้น้อย มักตั้งตัวลำบาก จะมีนิสัยเป็นนักเลงคนอันธพาล แสวงหาเลี้ยงตนในมิจฉาชีพ หรือได้รับการศึกษาที่ดี มีความรู้พอประมาณ จะได้เป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้าคน ทำกิจการงานใดก็มีแต่ความก้าวหน้า มีชื่อเสียงโดดเด่น ได้รับเกียรติในวงสังคมทั่วไป สภาพส่วนตัวทั่วไป มักเป็นคนไม่สู้จะใฝ่ใจวงสังคม มีที่มีทางบ้านเรือนไม่เป็นที่มักมีการโยกย้ายไปเสมอ วัยเด็กลำบาก วัยกลางคนดี วัยชราพอประมาณ เป็นชาย ท่านว่ามักมีปมด้อยในชีวิต ไม่คิดสู้กับสภาพสังคม เป็นหญิง ท่านว่ามักอาภัพ ผัวมักมากในกามอารมณ์ มักชู้หลายผัว เชื่อคารมผู้ชาย เอาง่ายๆโดยไม่มีเหตุผล ส่วนเนื้อคู่ของปีมะเส็งนั้น เนื้อคู่เสริมดวงเรื่องการเงินของคนเกิดปีมะเส็ง คือคนที่เกิดปีฉลู อยู่ด้วยกันแล้วมักจะคิดเรื่องเงินเรื่องทอง ขยันทำงาน วางแผนกัน ช่วยกันหาเงินหาทองสร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียว เนื้อคู่เสริมเรื่องความสุขของคนเกิดปีมะเส็งคือ คนเกิดปีระกา เติมส่วนที่ขาดซึ่งกันและกัน ซึ่งบอกได้ว่าอะไรก็ตามจะเข้ากันได้ง่าย กลมเกลียว รักและเชื่อมั่นกัน เนื้อคู่ที่เสริมความคิดของปีมะเส็งคือปีจอ มักจะมีมุมมองที่ต่างฝ่ายต่างผลักกันไป ทำให้เสริมเติมความคิดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปีมะเส็งอาจจะคิดเรื่องนี้ขาดไป ปีจอก็จะเสริมเติมให้เต็ม เรื่องปีจอคิดเรื่องนี้ขาดไป ปีมะเส็งก็จะเติมเรื่องนี้ให้เต็มที่ และเกิดความเข้าใจกัน ส่วนเนื้อคู่ที่ต้องระวังคือปีกุน อยู่ด้วยกันแล้วมักจะมีปากเสียงกันบ่อยๆ โมโหร้าย ทั้งคู่ เวลามีปัญหากัน ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ถูกคู่เลย มีโอกาสทะเลาะกันสูง ถ้าเกิดคู่กัน